มาที่ข่าวต่อไปค่ะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่น้ำท่วมแหละเนาะเพราะว่าหลาย
ครับผม
ๆพื้นที่ที่ผ่านมาก็น้ำท่วมค่ะ
ฮะ
ครั้งนี้เนี่ยเกิดที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับ
มีผู้ชายสองคนเขากำลังจะข้ามทางตรงเนี้ยเพื่อที่จะกลับบ้าน
อืม
แต่ว่าน้ำมันแรงมากมันเชี่ยวมาก สุดท้ายแล้วเนี่ยทุลักทุเลพอสมควรทุกคนไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย อุ้ย
เออ
อุ้ย
โอ้
จับไว้
โอ้โห
จับไว้เร็วจับไว้ เฮ้ยจับไว้ เอาเฮ้ย ลอยไปนู่นแล้วอะ
กระแสน้ำแรงแล้วเชี่ยวมากจริง
โอ
ๆ นะคะอย่างที่บอกไปว่าเขาเนี่ยกำลังจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อกลับบ้าน
้ย
ก็ทุลักทุเลพยายามช่วยกันฉุดยื้อไว้เพราะว่าน้ำมันแรงจริงจนกระทั่งมีคนเสียหลักก็คือคุณพี่ผู้ชายเสื้อสีชมพูเนี่ยลื่นล้มลงไปก่อน
ครับ โอ้ โอ้ย
คุณพี่เสื้อฟ้าก็พยายามจะดึงไว้แล้วโชคดีที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็อยู่ก็พยายามช่วยเต็มที่เลย เพราะว่าถ้าลงไปตรงนั้นน่ะมันเหมือนตกไปอีกหนึ่งขั้นแล้วเหมือนมีน้ำลึกด้วย
ไม่แล้ว อันนั้นสรุปว่าจับเชือกทำไมไม่ทันไม่ใช่เหรอ
ไม่ทัน คุณพี่พยายามจะโยนเชือกสองครั้งแต่ก็จับไม่ทันเพราะกระแสน้ำมันแรงมาก
โอ้ย
แล้วเขาก็จมไปแป๊บหนึ่งที่น่ากลัวคือเราไม่รู้นะพี่กาว่าข้างล่างอ่ะมันลึกขนาดไหนเพราะคุณพี่จม่ไปแบบ3
โอ้ ใช
วิอ่ะแล้วก็ไหลไปทันที ไหลไปทันทีเพราะน้ำมันแรงมากจริงๆค่ะทุกคน แต่ว่าเนี่ยแหละอย่างที่บอกไปว่าทุกคนก็ลุ้นระทึกมากๆแล้วพยายามจะช่วยกันอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
แต่ว่าก็โชคดีนะ หลังจากที่คลิปนี้เปิดเผยไปก็มีคนมาถามว่าแล้วพี่สองคนเป็นยังไงบ้างปลอดภัยหรือเปล่านะคะ เจ้าของคลิปก็บอกว่าเขาเดินข้ามมาซื้อของกำลังจะกลับบ้าน แล้วก็ตกลงไปก่อนที่จะไปลอยติดต้นไม้แล้วก็จับต้นไม้ไว้ได้
โอ
สุดท้าย้ก็ปลอดภัยทั้งคู่ค่ะ
เดชะบุญปากช่องใช่ไหม
ปากช่อง
โอ้โห
น้ำเชี่ยวมากมากๆเลยอ่ะ
เนี่ยเอาจริงนะคือเหตุการณ์แบบเนี้ยคุณผู้ชมสังเกตไหมช่วงนี้มีข่าวค่อนข้างบ่อยนะอ่ย่างล่าสุดผมเห็นเมื่อเช้าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยฮะเหมือนฝ่าไปแบบเนี้ยแต่ฝ่าไปช่วงมืดๆนะ
ใช โอ้
แล้วเป็นรถอีแตน
อืม
คือคนแถวนั้นเขาก็ห้ามแล้วบอกอย่าข้ามอย่าข้ามอย่าข้ามเพราะกระแสน้ำมันแรงมาก
อืม อืม
สุดท้ายรถอีแตนก็คว่ำเกือบเอาชีวิตไม่รอดอันนี้เหมือนกันอันนี้ผมว่าคือถ้าหากว่า
อืม อืม เนี่ยดูตรงนี้ดิตรงเนี้ยน้ำวนน่ะ
ใช่ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีการห้ามหรือยังว่าอย่าเดินเลยนะมันแรงแล้วคือแบบว่าอยากรีบไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้แน่ชัดนะฮะแต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยแถวบ้านคุณแล้วมีคนแถวนั้นบอกว่าอย่าข้ามเลยเนี่ยคือขอความกรุณาละครับก็อย่าเพิ่งข้าม
อุ้ย อ๋อ อืม อืม
นะฮะเดี๋ยวหาวิธีอะไรยังไงกันไปก่อนเพราะว่าผมว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยคือ ผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะบริเวณแถวนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะหาวิธี ข้ามไป
ให้ปลอดภัยขึ้น
แล้วนำเชือกไปขึงอ่ะ
อาใช่คิดเหมือนกันอย่างน้อยมีให้จับ
นึกออกไหมไปขึงให้มัน เชื่อมทั้งสองฝั่ง
อืม
แล้วก็จะได้แบบค่อยๆเดินไต่ไต่อะไรไปอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่มีเชือกแบบนี้มันอันตรายไง
เออ ใช
คือโอเคแหละเราอาจจะแบบว่า
่
balance ตัวได้ดีอ่ะแต่จังหวะที่กระแสน้ำที่มันแรงๆมามากอ่ะบางทีมันลื่นแล้วมันไปเลยไงคุณผู้ชมมันอันตรายจริงๆ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้ฝากเลยนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าหากว่าบริเวณไหนมีเส้นทางแบบนี้ผมว่าพยายามหาทางไปขึงเชือก ให้มันแบบว่าติดทั้งสองฝั่งก่อน
จริง
เผื่อใครที่เขารีบจริงๆ
เออ
จะได้แบบเดินได้มีที่ยึดเหนี่ยวหน่อย
เหมือนอันเนี้ยข้ามมาซื้อของแล้วแต่ว่าข้ามกลับไปไม่พ้น
โอ้
อาจจะคิดว่าขามาโอเคได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะเราจะคิดอยู่แค่ว่าแบบว่าถ้าเกิดลื่นล้มไปเดี๋ยวโยนเชือกให้มันบางทีมันจับไม่ได้อะ
เนี่ยเมื่อกี้จับไม่ทันอะแล้วโยนก็คือแบบว่าอาจจะแบบน้ำมันเชี่ยวอะไรเอยมันยากนะ
ยังดีนะไปติดต้นไม้อะ
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมถ้าไม่ติดต้นไม้อะคือเราไม่รู้ว่ากระแสน้ำมันไปออกทางไหนอะมันแรงนะ
จริง จริง อืมน่ากลัวเหมือนกันนะอันเนี้ย
เอาช่วงนี้ระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าฝนฟ้ายังมีอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะยังมีอยู่เยอะด้วยนะครับ